ตำนานแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและทีมชาติอังกฤษอย่างเวย์น รูนี่ได้ประกาศหันหลังให้กับอาชีพค้าแข้งอันโด่งดัง ตลอด สิบเก้า ปีของเขาอย่างเป็นทางการแล้ว พร้อมด้วยสถิติต่างๆมากมาย รูนี่วัย สามสิบห้า ปียังคงรั้งดาวซัลโวของทีมชาติในปัจจุบันที่จำนวน ห้าสิบสาม ประตู และก็เป็นดาวยิงสูงสุดของปีศาจแดงด้วยตัวเลข สองร้อยห้าสิบสาม ลูก ตอนนี้เขาถูกดาร์บี้แต่งตั้งให้เป็นผู้จัดการทีมแบบเต็มตัวหลังจากก่อนหน้านี้ทำหน้าที่ในตำแหน่งนักเตะควบคู่กับโค้ช นับตั้งแต่ที่ย้ายมาจาก ดี ซี United ในเมเจอร์ลีกเมื่อปีก่อน โดยลงสนามให้กับแกะเขาเหล็กไป สามสิบห้า นัด กองหน้าที่เกิดในเมอร์ซี่ไซด์เริ่มต้นอาชีพด้วยการเล่นให้กับทีมเชียร์ในวัยเด็กอย่างเอเวอร์ตันและสร้างชื่อบนเวทีใหญ่ได้อย่างอลังการ บนวัย สิบหก ปี สามร้อยหกสิบ วัน เขายิงประตูแรกในพรีเมียร์ลีกในเกมที่ท็อฟฟี่พบอาร์เซนอลเมื่อเดือนตุลาคมปี สองพันสอง ซึ่งนั่นทำให้เขากลายเป็นแข้งอายุน้อยที่สุดที่ยิงได้ในรายการนี้ เราทุกคนน่าจะยังจำได้ดี สเวนโกรัน อีริกสันได้มอบบวกทีมชาติชุดใหญ่ใบแรกให้กับรูนี่ ในขณะที่เขามีอายุเพียง สิบเจ็ด ปีเท่านั้นในปีถัดมา ไม่น่าเชื่อ วัยรุ่นในวันนั้นได้สร้างเซอร์ไพรส์ในยูโร สองพันสี่ ซึ่งเป็นทัวร์นาเมนต์ใหญ่ครั้งแรก พร้อมความหวังที่จะหยุดฝันร้ายไร้ trophy ยาวนาน สามสิบแปด ปีของพลพรรคสิงโตคำราม อย่างไรก็ตาม ทีมชาติอังกฤษก็ต้องตกรอบก่อนรองชนะเลิศหลังพ่ายกับโปรตุเกสในการดวลจุดโทษ โดยฟอร์มที่แจ้งเกิดได้อย่างสุดยอดในเวทีนั้น แมนยูทุ่มเงิน ยี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์คว้าตัวเขาเข้ามาสู่ทีม ซึ่งถือเป็นการทำลายสถิติค่าตัวแพงที่สุดของแข้งวัยทีนเอจด้วย รูนี่ประสบความสำเร็จอย่างมากในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด และเป็นนักเตะเพียงคนเดียวที่ยิงให้ปีศาจแดงมากกว่า สองร้อยห้าสิบ ประตู ทำลายสถิติของเซอร์บ๊อบบี้ชาลตันในปี สองพันสิบเจ็ด เขาร่วมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกกับแมนยู ห้า ครั้งพ่วงด้วยแชมเปี้ยนส์ลีกในปี สองพันแปด อีกหนึ่งครั้ง และในปี สองพันสิบเจ็ด เขา return กลับไปยังบ้านเก่าอย่างเอเวอร์ตัน ก่อนจะย้ายไปลุยเมเจอร์ลีกกับ ดี ซี United ในปี สองพันสิบแปด รูนี่เองก็คงรู้สึกเศร้าที่เขาไม่ได้ดังเปรี้ยงปร้างในสีเสื้อทีมชาติได้แบบตอนยูโร สองพันสี่ จุดด่างพร้อยของเขาก็คือการโดนไล่ออกในเวทีฟุตบอลโลกนัดที่เจอกับโปรตุเกสเมื่อปี สองพันหก อย่างไรก็ตาม หากนับเรื่องสถิติเขายังเป็นดาวซัลโวสูงสุดของพลพรรคทรีไลออนด้วยการยิงไป ห้าสิบสาม ลูก นอกจากนี้รูนี่ยังครองสถิติลงรับใช้ทีมชาติอังกฤษมากที่สุดเป็นอันดับสอง ที่จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ นัด เป็นรองเพียงแค่ปีเตอร์ชิลตันที่มากกว่า ห้า เกมแค่คนเดียว รูนี่มีเส้นทางการค้าแข้งที่เหมือนรถไฟเหาะ ซึ่งเขาก็ขึ้นสุดและลงต่ำหลายครั้ง รวมถึงใบแดงที่ได้รับจากการพบกับโปรตุเกส หลังโดนเล่ห์เหลี่ยมของคริสเตียโนโรนัลโด โรนัลโดถูกจับภาพช้าได้ว่าขยิบตาให้กับเพื่อนร่วมทัพฝอยทอง หลังจากสามารถส่งรูนี่คู่หูในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดออกจากสนามได้ในวันนั้น แต่ทั้งคู่ก็สานสัมพันธ์กันใหม่อย่างรวดเร็ว พร้อมพาปีศาจแดงคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ในฤดูกาลถัดมา เมื่อสะท้อนถึงเหตุการณ์นั้นรูนี่กล่าวว่า ผมรู้ว่ามันเป็นใบแดง ผมเดินกลับไปห้องแต่งตัว ผมนั่งดูเกมที่เหลืออยู่ทางทีวีเล็กๆ และคิดไปด้วยว่า ถ้าเราชนะเกมนี้ ผมต้องโดนแบนในรอบตัดเชือกฟุตบอลโลกและรอบชิง แต่ถ้าเราแพ้ผมคงโดนด่า มันโคตรแย่ มันเป็นความรู้สึกที่แปลกประหลาดยังบอกไม่ถูก ผมถือโทรศัพท์เอาไว้ในมือ และได้รับข้อความจากโรนัลโด แน่นอนว่าตอนที่เขาวิ่งเข้าไปขอให้เอริซอนโดผู้ตัดสิน เพื่อให้ไล่ผมออก ผมผลักเขาออกไป ในเวลานั้นผมไม่อยากเชื่อในสิ่งที่เขาทำ แต่เมื่ออยู่ในห้องแต่งตัวมันทำให้ผมสงบและมีเวลาคิด ผมลองนึกว่าตัวเองเป็นโรนัลโดและจะทำเหมือนกันไหม ไม่แน่ ผมก็อาจจะทำ ผมจะยืนต่อหน้าผู้ตัดสิน เพื่อให้แน่ใจว่าเขาจะโดนไล่ออกหรือไม่ ถ้าเขาสมควรโดนใบแดง ถ้ามันช่วยให้เราชนะ ใช่ ไม่ต้องสงสัยเลย เช่นเดียวกับจุดตกต่ำ รูนี่ยังคงเดินหน้าต่อ รวมถึงการทำประตูที่โดดเด่นจนกลายเป็นที่ถูกพูดถึงและน่าจดจำ ลูกยิง overhead kick ของเขาในการพบกับแมนซิตี้ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถือเป็นประตูที่ดีที่สุดตลอดกาลของเขา แค่นั้นยังไม่พอ เขายังสามารถยิงได้จากครึ่งสนาม ซึ่งแฟนเวสต์แฮมน่าจะเจ็บช้ำมากที่สุด เพราะโดนรูนี่เล่นงานจากรูปแบบนี้ถึงสองครั้งในสีเสื้อแมนยูและเอเวอร์ตัน เขายิงเกือบครึ่งสนามหนึ่งลูกในเกมที่ปีศาจแดงเอาชนะ สองศูนย์ ที่อัปตันพาร์คในปี สองพันสิบสี่ และก็ทำแบบเดียวกันในตอนอยู่ท็อฟฟี่เมื่อตอนปี สองพันสิบเจ็ด ซึ่งก็เอาชนะเดอะแฮมเมอร์ สี่ศูนย์ ที่กูดิสันพาร์ค แต่ถึงกระนั้นรูนี่ก็ไม่ได้หยุดที่จะทำให้กองเชียร์ต้องตกตะลึงเพียงเท่านั้น เขายังทำได้มันอีกต่อหน้าต่อตาแฟนๆที่อเมริกา ด้วยการซัดจากแดนตัวเองผ่านมือผู้รักษาประตูออร์แลนโด เดวิดมอย กุนซือของเวสต์แฮมในปัจจุบัน เป็นคนแรกที่ให้โอกาสกับรูนี่ในวัย สิบหก ปีที่เอเวอร์ตัน รวมถึงยังเคยกลับไปร่วมงานกันอีกครั้งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด ผมรู้จักเขาตั้งแต่ยังเป็นเด็ก เขาเป็นดาวรุ่งอายุน้อยที่ยอดเยี่ยม คนที่เราสามารถทึ่งกับความสามารถของเขาเมื่อเทียบกับอายุ จากเด็ก สิบหก ปีในวันนั้นเราเปิดตัวเขา และทุกคนก็รู้จักเส้นทางของเขานับตั้งแต่วันนั้น ดาวซัลโวแมนยูไนเต็ด ดาวซัลโวทีมชาติอังกฤษ เขามีเส้นทางการค้าแข้งที่น่าเหลือเชื่อ ถ้าเขาเลือกที่จะหยุดเล่น ผมมั่นใจว่ามันจะเป็นไปด้วยความเหตุผลที่ถูกต้อง และผมรู้ว่าเพราะเขาต้องทำหน้าที่ผู้จัดการทีมกับเลือกอนาคตของตัวเอง ตอนนี้เขากำลังเข้าสู่โลกที่แตกต่างออกไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง และไม่ใช่ว่านักเตะที่ดีที่สุดทุกคนจะกลายมาเป็นผู้จัดการทีมที่ดีที่สุด แต่ความรักในเกมการแข่งขันของรูนี่ แรงผลักดัน ทัศนคติของเขาจะทำให้เขามีโอกาสประสบความสำเร็จทุกเมื่อ แน่นอนรูนี่มีเส้นทางที่น่าทึ่งตลอด สิบเก้า ปี ที่เขาใช้ชีวิตกับคำว่านักฟุตบอลอาชีพ จากนี้ไปเขาก็จะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้งในฐานะผู้จัดการทีม เขาจะประสบความสำเร็จได้เหมือนสมัยที่ยังวาดลวดลายบนฟลอร์หญ้าได้หรือไม่ เวลาเท่านั้นที่จะเป็นคนให้คำตอบ พอล สโค ตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกโรงแนะนำให้โอเลกุน่าโซชาต้องให้เมสันกรีนวูดออกสตาร์ทเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงต่อเนื่องทุกนัดได้แล้ว ผมแนะนำให้โอเลกุน่าโซชาตัดสินใจให้ใช้เมสันกรีนวูดออกสตาร์ทเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงอย่างต่อเนื่องทุกนัด ห้ามช้าไปกว่านี้เด็ดขาด กรีนวูดสามารถกดประตูได้จากทุกตำแหน่ง ทุกลีลาท่าทาง ซึ่งหาได้ยากจากสไตรเกอร์คนอื่นในยุคนี้ และเขามีศักยภาพพอที่จะยิงให้ทีมประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ลูกต่อฤดูกาลแน่นอน ขอแค่เก็บประสบการณ์เพิ่มอีกสักนิดหน่อย แต่สิ่งที่ผมอยากจะเตือนก็คือ ถ้าเขาไม่ได้ลงเล่นมากพอ ก็ยิงประตูไม่ได้ และยิ่งมองจากคุณภาพฝีเท้า คุณไม่ควรให้เขาเป็นแค่ตัวสำรองอีกต่อไปแล้ว ถ้านึกภาพไม่ออกก็ลองหันไปดูฟิลโฟเดนของแมนซิตี้ ที่เป๊ปกวาร์ดิโอลาเริ่มให้โอกาสลงสนามมากขึ้น จนเด็กมันตอบแทนอย่างสาสม ผมเชื่อว่ากรีนวูดที่มีพรสวรรค์สูงระดับเดียวกัน จะทำแบบนั้นได้อย่างแน่นอน โอเลกุน่าโซชาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงต้องการเก็บเจสซี่ลินการ์ดดาวเตะตัวรุกเอาไว้กับทีมจนจบฤดูกาลท่ามกลางข่าวลือเรื่องการย้ายทีมในเดือนมกรานี้ สตาร์วัย ยี่สิบแปด ปี ตกเป็นข่าวย้ายออกจากถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในช่วงตลาดซื้อขายหน้าหนาว หลังจากเจ้าตัวยังไม่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงให้กับทีมเลยแม้แต่เกมเดียวในฤดูกาลนี้ มีรายงานจาก Sky Sports ระบุ ตัวแทนของลินการ์ดกำลังดำเนินการเจรจากับนีสทีมดังแห่งศึกลีกเอิงในการย้ายทีมแบบยืมตัวจนจบฤดูกาล อย่างไรก็ตามสื่อดังอย่างเทเลกราฟอ้างว่าโซชายังคงต้องการให้นักเตะอยู่ค้าแข่งกับทีมต่อไปจนจบซีซั่นเพื่อช่วยในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีก ซึ่งพวกเขากำลังรั้งตำแหน่งจ่าฝูงอยู่ในตอนนี้ เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันอดีตผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกล่าวว่าเขาชื่นชอบจอร์แดนแฮนเดอร์สันกัปตันทีมลิเวอร์พูลเป็นอย่างมากและเคยเกือบเซ็นสัญญากับผู้เล่นรายนี้มาแล้วตามรายงานจากลิเวอร์พูลเอ็กโค นายใหญ่ปีศาจแดงกล่าวถึงสาเหตุที่ทำให้ทีมชวดการคว้าตัวเฮนโดไปร่วมทีมและยังยอมรับอีกว่าเขาทำพลาดที่ไม่สามารถดึงนักเตะดีๆเช่นนี้มาอยู่กับทีมได้ เบรนแดน โรเจอร์ออกมาวิจารณ์ผมหลังจากที่ได้มีการพูดถึงจอร์แดนแฮนเดอร์สัน เรื่องราวจริงๆในตอนนั้นคือเรายื่นข้อเสนอไปทางซันเดอร์แลนด์ และผมก็ได้คุยกับสตีฟ บรูซเรียบร้อยแต่แมวมองและทีมแพทย์ของเราบอกว่าพวกเขาค่อนข้างกังวลกับสไตล์การวิ่งของเฮนโด พวกเขาบอกว่ามันอาจจะนำมาสู่อาการบาดเจ็บได้ ผมเองก็ต้องการแน่ใจว่านักเตะสามารถลงเล่นให้กับเราได้ตลอดเวลาและผมชอบดูจอร์แดนในฐานะนักเตะคนหนึ่งและตอนนี้เขาก็ได้พิสูจน์ตัวเองแล้ว เรื่องราวทั้งหมดที่เกี่ยวกับเขาซึ่งผมได้ยินมานั้น มันได้บอกกับผมแล้วว่าผมได้พลาดคนที่ดีคนหนึ่งไปเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันกล่าว